ครับนาย ภารกิจนี้ผมไม่พลาดแน่นอนครับ <laughs> คนทั้งประเทศจะได้รู้ว่า SCG Home เราเนี่ยตัวจริงเรื่องบ้านขนาดไหน ส่วนคู่แข่งเราเนี่ยให้ผมจัดการเลยไหมครับ ไม่ขนาดนั้นหรอครับ พูดปุ๊บมีเคสมาปั๊บเลยเหรอครับ อือหือไหนดูหน่อยสิ
ที่บ้านแดดมันร้อนอย่างแรงเลย อยากทำหลังคาโรงรถแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
โอ้ภารกิจนี้จัดให้เลยครับ ว่าแต่นายพอจะมีค่ารถให้ผมยืมหน่อยไหมครับ ช่วงนี้ผมช็อตช็อตฮะ นายก็ช็อตเหมือนกันเหรอ ผมไม่คุยน้ำนายแล้ว ไปเหตุภารกิจดีกว่า
เราจะพาคุณร่วมพิชิตทุกภารกิจเรื่องบ้าน ช่วยเหลือทุกความฝัน ขจัดทุกเหล่าปัญหา พร้อมดูแลครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เพราะเราคือ
SCG Home จัดให้ได้ทุกเรื่องบ้าน หลานยุใสวะ แกกอดหาดใหญ่แสบด้วยนี่ แม่นปะวะ สวัสดีครับ โอ้ ไม่ธรรมดา
มากันที่ร้าน SCG Home หาดใหญ่ ติดถนนเลี่ยงเมืองสายเอเชีย เยื้องกับสำเพ็งหาดใหญ่ มาง่ายเดินทางสะดวก พร้อมดูแลเจ้าของบ้านได้อย่างครบครัน
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ พี่วินนี่ผมนัดไว้ปะเนี่ย
ใช่ครับผมวินเป็นผู้เชี่ยวชาญของ SCG Home หาดใหญ่นะครับ
วินนี่ไม่ได้ใส่เสื้อกั๊กสีส้มเหรอฮะ
อันนั้นวินมอไซค์ครับ
โอ้พาไม่ใช่ใช่ไหมหยอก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 แต่ร้านใหญ่มากเลยนะครับพี่มีสินค้าและบริการอะไรบ้างเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ ก็หลักๆจะเป็นวัสดุก่อสร้างนะครับ mock up ต่างๆ สินค้าตัวอย่าง งานบริการเรื่องบ้านต่างๆนะครับตั้งแต่งานต่อเติมงานซ่อมแซมปรับปรุงบ้านตอบโจทย์ตั้งแต่บ้านใหม่จนถึงบ้านที่มีการอยู่อาศัยแล้ว
ครับผม ดีเลยครับพี่พอดีป้ารัตนาแกก็เป็นคนหาดใหญ่แกอยากจะต่อเติมหลังคาโรงจอดรถแกไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงผมก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
พี่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หยอกหยอกหยอกเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ดูออนไลน์ก่อนก็ได้ครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูข้อมูลบริการ และก็วัสดุเบื้องต้นได้ที่ เอส ซี จี โฮม ดอท คอม หรือถ้าสะดวกมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับ เข้ามาชมวัสดุตัวอย่าง รวมถึงมีเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้บริการให้คำแนะนำและก็เป็นที่ปรึกษาในการต่อเติมและปรับปรุงบ้านด้วยครับ
โอ้ดีเลยครับพี่
ว่าแต่กาแฟอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับพี่แต่ติดอยู่อย่างเดียวผมยังไม่ได้จ่ายเงินเลยอะรบกวนพี่วินจ่ายให้หน่อยได้ไหม
งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอที่วัสดุนะ
พี่วิน นี่วัสดุจริงเลยใช่ป่ะฮะ
ใช่แล้วครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นวัสดุตัวอย่างที่ใช้ในงานต่อเติมนะครับ จะมีทั้งแบบโปร่งแสงแล้วก็แบบทึบแสงนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถมาดูตัวอย่างได้
แล้วปกติเรามีขั้นตอนการให้บริการยังไงบ้างครับพี่
เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่สาขา แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับ คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านนะครับ สามารถนำขนาดพื้นที่มาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อทำการประเมินราคาคร่าวๆได้ครับ และเมื่อโอเคกับเรทราคาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูหน้างานจริงให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่งข้อมูลกลับมายังร้านทำแบบทำราคาต่อไปครับ นี่คือวัสดุที่นิยมในการใช้ทำกันสาดโรงจอดรถนะครับสำหรับพื้นที่ในอำเภอหาดใหญ่ ถ้าบ้านเดี่ยวที่นิยมเนี่ยจะใช้เป็นแผ่นอะคริลิกซิงโคไลท์นะครับซึ่งใช่ครับ
แบบนี้
ซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษคือมีความโปร่งแสงนะครับ แล้วก็สามารถตัด ยู วี ตัดรังสีความร้อนได้ ตอบโจทย์ในพื้นที่ของภาคใต้นะครับสำหรับบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับที่นิยมก็จะเป็นวัสดุไฟเบอร์กลาสกรองแสงได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ราคาจะย่อมเยาลงมานะครับ
ผมว่าป้ารัตนาแกน่าจะชอบแบบนี้นะมันโปร่งแสงแล้วก็กันความร้อนได้ดีด้วย
และสีนี้จะเป็นสีที่ขายดีที่สุด มีทั้งหมดสี่สีครับ
แบบนี้เลยน่าสนใจขอบคุณสำหรับวันนี้มากเลยครับพี่วินผมจะส่งต่อให้ป้ารัตนา
ได้ครับ
พี่วินมีอะไรอยากจะแนะนำคนพื้นที่บ้างไหมครับ
ได้เลยครับ ก็สำหรับร้านเรานะครับ มีผู้ช่วยส่วนตัวนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะทางเลยนะครับ ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ แล้วก็ทางเรามีไม้ตกแต่งนะครับ ผมที่ไม่สามารถหาซื้อได้จากร้านอื่นๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทางร้านก็มีบริการส่งฟรีเจ็ดจังหวัดด้วยนะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ร้านค้ากำหนด แต่ว่า
แต่ว่า
ผมพูดจบแล้วครับ
โอ้ กะจังหวะแม่คนอีสานมันโมโหจังซีข่อยก็งงงๆแต่ว่าแต่ว่าอีหยังวะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับพี่เด้อ
ครับ ยินดีให้บริการครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยังผีเบ้า
จ่ายค่ากาแฟด้วย
ใจเห็นแน่ใจเห็นแน่ใจเห็นแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูละแล้ว
สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่แวะเยี่ยมชมร้านกันได้ครับ พร้อมให้คำปรึกษาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการเรื่องบ้านของทุกคน
ป้ารัตนาผมส่งตัวอย่างหลังคาโรงจอดรถให้ในร้านแล้วนะครับ ยังไงป้าเข้าไปดูสินค้าจริงที่หน้าร้านได้เลยหรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ เอส ซี จี โฮม ดอท คอม ก็ได้ครับอะไรนะป้า พี่มาโนชฝากซื้อกระเบื้องหลังคาจะรื้อหลังคาศาลานั่งเล่นแล้วมุงใหม่ผมออกมาจากสาขาหาดใหญ่แล้วดิป้าอ๋อพี่โนชอยู่สะเดาเหรอครับเดี๋ยวผมจัดให้เลย
งานนี้มาต่อกันที่ร้าน SCG Home Pro Shop สะเดา ตรงถนนสายกาญจนวนิชข้างศาลากลางน้ำอำเภอสะเดา ร้านสะดวกซื้อสำหรับกลุ่มช่าง และผู้รับเหมาแบบครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่คุณเบนซ์ที่ผมติดต่อไว้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เบนซ์ณัฐริกานาผัดค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ SCG Home Pro Shop สาขาสะเดาค่ะ
โอ้ผมซื้อมาฝากคุณเบนซ์นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ซื้อชมพูมาฝาก
ไม่ได้เรียกว่าฝรั่งนะฮะ
นี่แหละค่ะเรียกว่าชมพู
แต่ถ้าชมพู่รุ่นแดงๆเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ชมพูก็เรียกว่าชมพูหรือว่าบางพื้นที่อาจจะเรียกว่ายาหมูก็ได้ค่ะ
เรียกอะไรก็ช่างครับผมผม ซื้อมาให้แล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
พอดีผมอยากได้เนี่ยครับกระเบื้องหลังคาสว่านลูกหมูใบตัดแล้วก็เหล็กโคนนะครับพอจะมีไหมครับที่นี่
ค่ะคุณเป้พอจะมีแบบมาให้ทางสาขาดูไหมคะ
นี่เลยครับพี่โน่ส่งมาให้ดูพอดีเลยฮะ
โอเคค่ะทางสาขาของเรานะคะมีบริการถอดแบบกระเบื้องค่ะซึ่งคุณเป้นะคะจะได้ครบทั้งอุปกรณ์กระเบื้องและอุปกรณ์อื่นๆที่จะต้องใช้ค่ะสามารถทราบราคาคร่าวๆได้หลังจากการถอดแบบค่ะ
แบบนี้เลยครับ อืมเป๊ะเวอร์ทำอย่างกับท่องมาทั้งคืนเลยเนี่ย
พบกับเจ้าหน้าที่ถอดแบบกันเลยดีกว่านะคะ
อ่าดีครับ
ค่ะ
คุณเบนซ์นำเลยครับ
ค่ะ
เออว่าแต่คุณเบนซ์ครับลืมฝรั่งชมพู่แต่บ้านเขาเรียกบักนัดด้วยนี่คุณเบนซ์ลืมบักนัดครับผม
เรียกว่าตอบโจทย์ทุกงานช่างจริงๆ ด้วยอุปกรณ์ช่างระดับมืออาชีพที่ครบทุกรูปแบบ และยังมีวัสดุก่อสร้างให้เลือกอีกมากมาย พร้อมบริการผู้ช่วยถอดแบบวัสดุก่อสร้างแบบครบวงจร ไม่ต้องเดินทางไปถึงหาดใหญ่ ก็จัดให้ครบจบที่นี่ได้เลยครับ
SCG HOME จัดให้ได้ทุกเรื่องบ้านจริงๆ ขอบคุณอย่างแรง
ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ว่าแต่ นายพอจะมีค่ารถให้ผมยืมสักหน่อยไหมครับพอดีของที่ร้านอ่ะอันนู้นก็ถูกอันนั้นก็ถูกผมหยิบมาเต็มคันรถเลยเนี่ย ฮะ ซื้อเองจ่ายเอง ทำไมคือว่าจังสันล่ะครับ ของตังบักหลายนี่ อีหยังวะ กูอีกแล้วลาวเฮ้อ